สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play ค่ะ กด play เลยนะคะ แล้วเราก็ไปรับฟังคลิปดีๆกันค่ะ คลิปนี้ส้มมาเตือนภัยนะคะ จากบริษัททิพยประกันภัยเขามาเตือนภัย เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ผู้แอบอ้างบริษัททิพยประกันภัย เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 10 เมษายนแล้วหลายท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยก็เริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรถยนต์ต่างๆ ของแต่ละบ้านก็ต้องมีประกันภัยมิจฉาชีพเลยสุ่มค่ะ ต้องมีสักบ้านนะและต้องมีอีกหลายบ้านหลายคนนะคะ ที่ใช้ประกันรถยนต์นะคะ เป็นลูกค้าของทิพยประกันภัย หรือแม้กระทั่งประกันภัยอื่น ๆ ก็ดี เราอาจจะเข้าใจว่าบริษัททิพยประกันภัยมีแคมเปญในช่วงสงกรานต์นะคะ แคมเปญให้บัตรเติมน้ำมันบ้าง แคมเปญให้เงินกับลูกค้าทิพยประกันบ้าง ซึ่งจริงแล้วรอบนี้ไม่ใช่ค่ะ รอบนี้นะคะ มิจฉาชีพจะมาแบบ SMS ผ่านเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ ซึ่งเขาก็จะไปได้เบอร์เรามาจากหลายที่มากเลยนะ เดี๋ยวนี้ในโซเชียลก็อันตรายมากเลยนะคะ คราวนี้มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะส่งข้อความมาใน Text Messenger เข้าข้อความโทรศัพท์เราว่า สวัสดีค่ะ บริษัททิพยประกันภัยยินดีให้บริการค่ะ ให้ติดต่อสอบถามยืนยันว่าเรานะคะ จะได้รับเงินได้รับสิทธิ์เงินปันผลจำนวน 2,000 บาท หรือบริการต่างๆ เกี่ยวกับประกันให้เราแจ้งได้เลย บางก็บอกว่าเรียนลูกค้าทิพยประกันภัย สงกรานต์สุขใจห่วงใยทุกการเดินทาง เอาล่ะมาหลอกลวงอีก เพราะว่าทุกคนต้องขับรถออกต่างจังหวัดมิจฉาชีพก็ใช้โอกาสนี้นะคะ ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน เขาบอกว่าเดินทางจากทิพยะนะคะ ประกันภัยขอมอบบัตรเติมน้ำมันรถมูลค่า 3,000 บาท เป็นยังไงล่ะ มันก็สุ่มใช่ไหมคะมิจฉาชีพสุ่มเจอลูกค้าทิพยะ มันต้องมีสักคนนึงแหละที่กดผิดรับเงิน 3,000 บาท กดยืนยันรับสิทธิ์ กดลิงก์เข้าไปเลย และลิงก์นี้เนี่ยค่ะเป็นอันตรายก็จะไปดูดข้อมูลอาจจะเป็นทางบัญชีธนาคาร ข้อมูลส่วนบุคคลของเราต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะอันตรายมากๆเลยเหล่ามิจฉาชีพที่หากินกับ คือพี่น้องที่ไม่รู้หากินกับคนที่ไม่ทันมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ ทางบริษัททิพยประกันภัยเขาก็เลยบอกมาว่า มิจฉาชีพเหล่านี้ไม่ใช่ตัวแทนหรือว่าไม่ใช่ส่งจากบริษัททิพยประกันภัยนะคะ เขามาหลอกลวง เขาจะทำให้เรานะไปหลงเชื่อว่าได้รับการติดต่อจากทิพยประกันภัยจริง ๆ มีการส่งข้อความผ่านข้อความ SMS เขาประสงค์จะต้องการข้อมูลส่วนบุคคลของเรา ข้อมูลเงินทรัพย์สินบัญชีธนาคารต่างๆ ของเรา ไม่ว่าจะเป็นกดยืนยันรับเงินปันผล เอาเงินมาล่อค่ะ 2,000 บ้าง บัตรเติมน้ำมัน 3,000 บ้าง ซึ่งมันน่ากลัวนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการหลอกง่าย ๆ แบบนี้ที่คนคิดว่าไม่เป็นอะไรเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราหลวมตัวนะคะ เข้าไปกดลิงก์ที่เป็นอันตรายก็ได้ เพราะฉะนั้นบริษัททิพยะเขาบอกว่าบริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อความดังกล่าวที่บุคคลหลอกลวงมิจฉาชีพนั้นส่งข้อมูลให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็เขาก็ฝากว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีข้อสงสัยนะคะ หรือเจอ ข้อความหรือเจออะไรก็ตามที่มันไม่ปกตินะคะ ข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทิพย call center 1736 นะคะ โทรไปก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย และนอกจากนี้นะคะ ทางเพจของสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะคะ ที่ดูแลเกี่ยวกับประกันวินาศภัยเขาก็ออกมาแชร์โพสต์นะคะ ของเพจทิพยประกันภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะก็แสดงว่า มิจฉาชีพนี้นะคะ ก็ค่อนข้างอันตรายทางเพจต่างๆนะคะ เกี่ยวกับประกันภัยวินาศภัย ประกันรถยนต์ต่างๆนะคะเขาถึงออกมารีบเตือนภัยนะคะ พี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ ที่กำลังเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ และส้มสารดีนะคะ ก็นำข่าวเตือนภัยมาแจ้งพี่น้องนะคะ ผู้ติดตามช่องส้มสารดีทุกท่านจะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพที่หากินกับพวกเราแบบนี้ค่ะ